บทที่ 33 ส่วนทางด้านบ้านสายลมและสาวิตรีนรีรัตน์คืนที่อิฐนัดหมายว่าจะไปพบและอยู่เป็นเพื่อนเธอขณะที่ผู้ให้กำเนิดทั้งสองไม่อยู่นั้น เป็นเหตุให้หญิงสาวเจ้าของบ้านตระเตรียมจัดเหล้าฝรั่งและกับแกล้มอย่างดีไว้ต้อนรับเขาพร้อมกันเธอก็เตรียมปรุงโฉมให้งดงาม และสั่งเสียบรรดาเด็กรับใช้ว่า นี่ พวกแกน่ะ เวลาแขกไปใครมาแล้วก็ไม่ต้องออกมาเสนอหน้านะ หากฉันจะใช้สอยใครฉันจะเรียกเอง จำไว้ว่าฉันเกลียดคนปากบอนและชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของนาย คืนนั้นสาวิตรีหวังอย่างมากมายว่าแผนการใช้เหยื่อสวาทล่อพงษ์พิษณุปลอมของเธอจะต้องประสบผลสำเร็จเพราะคงไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่จะมีจิตใจแข็งแกร่งไม่ยอมแยแสต่อความเย้ายวนชวนเชิญของหญิงสาวสวย สาวิตรียืนพินิจดูเรือนร่างอวบอิ่มได้สัดส่วนของเธออยู่เบื้องหน้ากระจกเงาบานใหญ่ ภายในห้องนอนอย่างภาคภูมิใจ พลางหมุนกายที่มีแต่เพียงชุดซับในบางเบานั้นอย่างระเริงใจเมื่อได้บอกตนเองว่า ไม่มีอะไรสักนิดเดียวที่จะบอกให้คุณพงษ์พิษณุรู้ว่าเราเคยผ่านมือชายอื่นมาแล้ว ครั้นแล้วในวินาทีต่อมารอยยิ้มระรื่นก็ค่อยๆจางหายไปจากใบหน้าอันงดงามของสาวิตรี ในเมื่อวูบหนึ่งของอารมณ์ได้พาเธอหวนไปสู่ความหลังซึ่งกายของเธอเคยอบอุ่นไปด้วยไอรักของอิฐอารันผู้ชายที่เธอเคยคิดว่าเธอรักเขา อิฐ สาวิตรีอุทานชื่อของคู่สวาทเดิมด้วยริมฝีปากอันสั่นระริก ใบหน้าซีดเผือด ป่านนี้เธอจะเป็นหรือตาย ก็ตามโปรดอโหสิกรรมให้ฉันด้วยโปรดเห็นใจเถิดที่ฉันไม่อาจแต่งงานกับผู้ชายยากไร้อย่างเธอได้ แต่ช่างน่าประหลาดเหลือเกินที่โชคได้ชักนำฉันต้องมารักและแต่งงานกับผู้ชายที่หน้าตาคล้ายคลึงกับเธอราวกับพี่น้องฝาแฝด ชั่วแต่เขาโก้หรูสง่างามและร่ำรวยกว่าเธอเท่านั้น ถึงกระนั้นครั้งแรกฉันก็ยังคิดว่าคุณพงษ์พิษณุเป็นเธอ หากไม่รู้ว่าคุณพงษ์พิษณุเป็นเจ้าของทัพเทวามีมรดกมหาศาลและเป็นพี่ชายของคุณอดิเทพเทวันแล้ว ฉันคงจะหลงว่าเป็นเธออย่างแน่นอน หญิงสาวคิดคำนึงถึงอิฐอารันควบคู่ไปกับพงษ์พิษณุเทวัน ราวกับสตรีที่กำลังจะลืมคนรักเก่าเพื่อเข้าสู่ชีวิตวิวาห์กับคนรักใหม่ ในที่สุดเธอก็สะบัดหน้าแรงๆ 2-3 ครั้ง เพื่อให้เรื่องราวที่เกี่ยวกับอิฐหลุดไปจากสมองและความคิดคำนึงของเธอ ลืมอิฐเสียให้สนิทเพื่อความสุขของเราที่จะมาถึงในเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า สาวิตรีบอกตนเอง แล้วก็กรีดกายไปเปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อค้นหาเครื่องแต่งกายสำหรับจะสวนต้อนรับพงษ์พิษณุปลอม เธอพยายามค้นหาชุดที่แขกหนุ่มแลเห็นแล้วจะต้องตะลึงมอง ดังเช่นถูกกระชากหัวใจออกจากร่างให้มาซบอยู่ที่ตักของเธอ ขณะที่สาวิตรีกำลังสาละวนอยู่กับการค้นหาเครื่องแต่งกายชุดสำคัญอยู่นั้น เด็กรับใช้ก็ได้มาเคาะประตูห้องเบาๆและรายงานว่า มีโทรศัพท์ถึงคุณค่ะ ใครโทรมาถามเขาหรือเปล่า หญิงสาวกระชากเสียงถามอย่างไม่พอใจ ด้วยขณะนี้เธอไม่ต้องการให้ใครมารบกวน ไม่ได้ถามค่ะ แต่เขาบอกมาเองว่าโทรมาจากทัพเทวาค่ะ เด็กรับใช้รายงานเข้ามาอย่างนอบน้อม พอได้ยินว่าโทรมาจากทัพเทวา สาวิตรีก็เกือบจะเปิดประตูผุนผันลงไปรับสายในวินาทีนั้น แต่เมื่อหวนคิดขึ้นได้ว่าร่างกายของเธอมีสิ่งสวมใส่ที่ไม่สู้มีประโยชน์ในการปิดบังนัก เธอจึงเอื้อมมือไปหยิบเสื้อคลุม ซึ่งพาดอยู่ที่ราวเหล็กขึ้นมาสวมทับ แล้วก็เปิดประตูเดินตัวปลิวไปรับโทรศัพท์ ฮัลโหล นี่สาวิตรีพูดค่ะ เธอกรอกเสียงไปบอกอย่างอ่อนหวานในเมื่อรู้ว่าผู้พูดได้พูดมาจากทัพเทวา และแล้วสาวิตรีก็ต้องหัวใจเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงทุ้มกังวานของฝ่ายโน้นบอกมาว่า สาวิตรีเหรอครับ นี่ผมพงษ์พิษณุพูด โอ้ คุณพงษ์พิษณุเหรอคะ คุณมีธุระอะไรกับสาคะ จะมาทานอาหารค่ำกับสาใช่ไหมคะ สาจะได้จัดอาหารเผื่อ นางสาวนรีรัตน์ซักโน่นถามนี่ เสียงเจ้ยแจ้ว โดยไม่ยอมเปิดโอกาสให้อิดได้โต้ตอบ เปล่า ผมไม่ได้จะมาทานอาหารกับสาหรอก ถ้าเช่นนั้นคุณพงษ์พิษณุมีธุระอะไรกับสาล่ะคะ สาวิตรีสอบถามไปด้วยใบหน้าถอดสี ผมไม่มีธุระอะไร นอกจากจะบอกคุณว่า บอกสายังไงคะ เธอถามขัดขึ้นก่อนที่เขาจะพูดจบประโยค ผมเสียใจเหลือเกินที่ตอน 2 ทุ่ม ผมไม่อาจจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณได้ ชายหนุ่มบอกมาเสียงอ่อนโยน คุณพงษ์พิษณุ สาวิตรีเรียกเขาเสียงเครือ ความผิดหวังทำให้หยาดน้ำตาซึม อารมณ์ของเธอขณะนี้ยากแก่การบรรยาย เพราะนอกจากจะเต็มไปด้วยความหงุดหงิด ขุ่นมัว แล้วยังเต็มไปด้วยความอ้างว้าง เปลี่ยวเปล่า ปรารถนาสิ่งยึดเหนี่ยว พักพิง คุณอย่าเพิ่งน้อยใจหรือโกรธผมเลย เพราะมันคือความจำเป็นเกิดขึ้นจนสุดวิสัยที่ผมจะไปพบคุณได้จริงๆ อิดปลอบโยนมาเสียงนุ่มนวล ทั้งที่เขากำลังนึกยิ้มเยาะสาวิตรีอยู่ในใจ ด้วยเขารู้ดีว่าสาวิตรีมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อรู้ว่าเขาไม่อาจไปพบเธอได้ตามคำนัดหมาย บัดนี้ไฟสวาทที่เขาก่อไว้ในหัวใจของสาวิตรี ก่อนจากกันคงลุกโชติช่วงจนเธอต้องกระวนกระวายไปตลอดคืนเมื่อเขาผิดนัด ความจำเป็นอะไรกันคะ เธอถามอย่างน้อยใจและปรารถนาจะกรีดเสียงสาปแช่งคุณพริมออกมาให้สุดเสียงเมื่อได้ยินพงษ์พิษณุปลอมตอบว่า คุณอาพริมของผมท่านเป็นลม ระหว่างนี้อาการของท่านยังอยู่ในเขตอันตราย มันจึงเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งที่ผมจะทอดทิ้งท่านไป หากอาการของท่านเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ คุณพงษ์พิษณุมิได้ไปไหนเหรอคะ สาวิตรีถามไปอย่างประชดประชัน อิดจึงหัวเราะเบาๆ เมื่อแกล้งพาซื่อตอบว่า คงจะเป็นเช่นนั้น ถึงแม้ว่าผมจะคิดถึงสาใจแทบขาด อุ๊ย อย่ามาปากหวานกับสาเลยค่ะ สาน่ะเหรอคะ คุณจะคิดถึง มนทการล่ะไม่ว่าถูก มนทการล่ะว่าไม่ถูก ทำไมคุณถึงชอบพูดถึงมนทการนะ อิดทำเป็นถามเสียงขรึม คลายไม่พอใจ เสียงที่บอกถึงเจ้าแง่แสนงอนของสาวิตรีจึงลดลง เมื่อพูดว่า สาชอบพูดถึงก็เพราะคุณมนทการเป็นคู่มั่นของคุณพงษ์พิษณุค่ะ ผมบอกคุณแล้วว่าเรามั่นกันเพราะเหตุใด และผมก็ได้บอกคุณอีกเหมือนกันว่า หากคุณต้องการให้ผมถอนมั่นจากคุณจันทร์ ผมก็จะถอน ผมยอมสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะรักคุณเหลือเกินสาวิตรี นายอารันหนุ่มพยายามพูดด้วยน้ำเสียงของผู้ที่ตกเป็นทาสรัก ทั้งที่ใบหน้าของเขาบึ้งตึง ดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์ พร้อมกันเขาก็อยากเปล่งเสียงหัวเราะให้ดังก้องทับเทวา เมื่อได้ยินสาวิตรีละล่ำละลักบอกมาเสียงอ่อนหวานว่า สาเชื่อค่ะ คุณพงษ์พิษณุขา ว่าคุณรักและเมตตาสาจริง แต่คุณต้องไม่ทำเช่นนั้นนะคะ คุณต้องไม่ถอนมั่นจากคุณมนทการ เพราะสาทนไม่ได้หรอกค่ะ ที่จะแลเห็นคุณพงษ์พิษณุของสา ต่ำต้อย แต่เพื่อความรักคุณพงษ์พิษณุ สาจะยอมกินน้ำใต้ศอกของคุณมนทการค่ะ แต่คุณต้องปราณีสา อย่ารักษาให้น้อยกว่าคุณมนทการคนสวยนั่น มากนักก็แล้วกันค่ะ10 มนทการ ผมก็ไม่รักเท่าสาวิตรี ที่รัก ผมคิดถึงปากและแก้มของคุณเหลือเกิน อิดกระซิบแผ่วด้วยเจ้าชูมาตามสาย จนสาวิตรีลันจวนใจในถ้อยคำ น้ำเสียงของเขา ดังนั้นเสียงของเธอจึงอ้อยส้อยเมื่อกระซิบถามไปว่า คิดถึงสา แล้วเมื่อไหร่จะมาหาสาล่ะคะ ทูลหัวของสา พรุ่งนี้หากอาการของคุณอาพริมดีขึ้น ตอนค่ำผมจะไป เขาตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ สาจะภาวนาให้คุณอาพริมของท่านหายเร็วๆค่ะ ขอบใจคุณมาก ผมวางหูแล้วนะที่รัก ค่ะ สาวิตรีนรีรัตน์ฝืนใจรับคำ อารมณ์ของเธอหมองมัวไปอีก เมื่อได้ยินเสียงอิดวางหูโทรศัพท์ พร้อมกัน ความโกรธ ความขุ่นเคืองในการพลาดหวัง ทำให้เธอทุ่มเทความรู้สึกทั้งหมดไปที่คุณพริมเทวัน เกลียดยายแก่นั้นนัก จะตายก็ไม่ตาย อยู่เป็นมารผลาญความสุขคนอื่นเขาอยู่ได้ ถ้ายายแก่ขี้โรคนั่นไม่เกิดเจ็บป่วยขึ้นมากระทันหัน แผนการของเราต้องสำเร็จลุล่วงในคืนนี้แน่นอน คืนนั้นสาวิตรีได้นอนฟาดแขนฟาดขาและหยิกข่วนตัวเองอยู่บนเตียงอย่างคนเจ้าอารมณ์อยู่เป็นเวลานานกว่าอารมณ์ร้ายนั้นจะสงบ ส่วนอิดอารันนั้นเมื่อพูดโทรศัพท์กับสาวิตรีเรียบร้อยแล้ว เขาก็เดินกลับมาอยู่ในห้องทำงาน บัดนี้สมองของเขาว่างเปล่าสำหรับคำว่าสาวิตรี แม้จะนึกเสียดายโอกาสอันงดงามสำหรับการแก้แค้นที่ต้องล่าช้าออกไปก็ตาม ทั้งนี้ก็เพราะเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเป็นลม การเข้าไปในห้องเก็บของของคุณพริม ตลอดจนความฝันของท่านที่เกี่ยวโยงไปถึงคุณหญิงกลิ่นจันทร์ และคำพูดปริศนาชวนคิดเกี่ยวกับพญาพิทักษ์ภูเบศรประมุขแห่งทัพเทวา ได้กลับเข้ามาวกวนอยู่ในสมองของอิด ดังนั้นเขาจึงอยากจะรู้นักว่า ภายในทัพเทวาอันสง่างดงามแห่งนี้ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเมื่ออดีต คุณพริมจึงพูดว่า ท่านเกรงประวัติศาสตร์รักจะซ้ำรอย และยืนยันความเชื่อมั่นของท่านว่า คุณหญิงกลิ่นจันทร์ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่กับความทุกข์ ซึ่งคุณหญิงได้เป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ทำอย่างไรหนอ เราจึงจะได้รู้ว่า คุณหญิงกลิ่นจันทร์ได้สร้างกรรมอะไรไว้ คุณอาพริมท่านจึงพูดว่า เรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่ต้องชดใช้ หากใครสร้างมันไว้ สงสัยเหลือเกินว่าอาจจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังทัพเทวา คุณหลวงชำนาญนิตินัยกับแม่แชล่มเท่านั้นที่จะบอกเราได้ แต่หากรอถามคุณหลวง เราก็คงจะอึดอัดใจตายไปเสียก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้เลียบเคียงถามแม่แชล่มไปพลางๆก่อนดีกว่า อิดคิดคำนึงอยู่ในใจ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจให้เด็กรับใช้ไปตามพี่เลี้ยงของพงษ์พิษณุเทวันมาพบ ซึ่งอีกครู่ต่อมาแม่แชล่มก็ได้มาพบเขาตามประสงค์ นั่งสิจ๊ะ แม่แชล่ม อิดบอกแม่แชล่มด้วยใบหน้ายิ้มละไม ครั้นพอสตรีมีอายุทรุดตัวลงนั่งเรียบร้อยแล้ว เขาก็ถามขึ้นว่า แชล่มว่างหรือเปล่า ว่างค่ะ คุณนุจะใช้อะไรแชล่มคะ หล่อนย้อนถามในตอนท้ายเสียงอ่อนหวาน คุณหนูไม่มีอะไรจะใช้แชล่มหรอกจ้ะ นอกจากจะถามอะไรบางอย่างจากแชล่ม ซึ่งคุณหนูหวังว่าแชล่มคงให้ความจริงแก่คุณหนู เอ๊ะ คุณหนูจะถามอะไรแชล่มคะ แม่แชล่มรีบซักถามด้วยความสงสัย ก่อนอื่นคุณหนูขอถามแชล่มว่า เดี๋ยวนี้แชล่มยังรักคุณหนูเหมือน20 ปีก่อนหรือเปล่า อิดถามเสียงอ่อนโยน กริยาท่าทางของเขาไม่มีอะไรแม้แต่น้อยนิดที่จะบอกแม่แชล่มว่าเขาไม่ใช่พงษ์พิษณุเทวัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแม่แชล่มหรือใครก็ตาม ย่อมเชื่อในการเป็นพงษ์พิษณุของอิดอย่างสนิท อะไรทำให้คุณหนูถามแชล่มอย่างนั้นคะ โธ่ พอสิ้นบุญคุณหญิงท่านแล้ว ใครล่ะคะที่อุ้มชูเลี้ยงดูคุณหนูมา ไม่ใช่นางแชล่มคนนี้หรอกหรือคะ ถึงแม้แชล่มไม่เคยมีลูก แต่พอแชล่มมามีหน้าที่เลี้ยงคุณหนู แชล่มก็ทราบว่าแม่นั้นมีความรักลูกยังไง แชล่มไม่ได้อุ้มชูเลี้ยงดูคุณหนูเพียงเพื่อหวังเงินเดือนจากท่านเจ้าคุณและคุณหญิงเท่านั้น แม่แชล่มตอบเสียงยืดยาว อิดจึงหัวเราะชอบใจเบาๆเมื่อเยาว่า คุณหนูถามนิดเดียว แชล่มตอบซะยืดยาว กลัวคุณหนูจะไม่เชื่อหรือจ๊ะ ว่าแชล่มรักคุณหนู ก็คุณนุถามใครไม่รู้ใจของแชล่ม แชล่มก็จำต้องพูดให้คุณหนูทราบสิคะ ผู้เกิดก่อนพูดพร้อมกับตวัดตาคอนให้ ราวกับสาวน้อย เสียงหัวเราะของอิดจึงดังกว่าครู่นี้ เอาละจ้ะทีนี้คุณหนูรู้แล้ว แชล่มยังคงเป็นแม่แชล่มที่รักของคุณหนูอยู่ คุณหนูจะถามอะไรแชล่มก็ถามสิคะ แม่แชล่มเอ่ยเตือนเสียงแจ่มใส ด้วยกำลังปลื้มอกปลื้มใจ ในคำพูดของพงษ์พิษณุปลอมประโยคหลัง แชล่มแน่ใจหรือว่าจะตอบคำถามของคุณนุทุกประโยค หากว่าแชล่มรู้เรื่องที่คุณนุถาม อิดถามคล้ายจะขอคำมั่นสัญญา พี่เลี้ยงของพงษ์พิษณุรีบตอบว่า แน่ใจค่ะ เมื่อแชล่มแน่ใจก็ดีแล้ว คุณนุอยากถามแชล่มว่า ก่อนคุณนุเกิดมีอะไรเกิดขึ้นในทัพเทวา แชล่มบอกคุณนุได้ไหม ชายหนุ่มถามเสียงเรียบ คุณนุหมายถึงอะไร แชล่มไม่เข้าใจ แม่แชล่มย้อนถามอย่างงุนงง อิดยิ้มเล็กน้อยแล้วก็เริ่มเรื่องว่า แชล่มเคยว่าฉัน คุณนุของแชล่มว่าเจ้าชู้เหมือนเจ้าคุณพ่อ ฉันจึงอยากรู้ว่าคนเจ้าชู้อย่างเจ้าคุณพ่อของฉัน ได้สร้างเรื่องรักประวัติศาสตร์รักขึ้นอย่างไรบ้าง ขณะที่ถาม ดวงตาทั้งคู่ของอิดอารัน จับนิ่งอยู่เฉพาะใบหน้าของแม่แชล่ม อย่างคาดคั้นขอร้องซึ่งทำให้แม่แชล่มอึกอัก และหลบตาลงต่ำอย่างมีพิรุธ อันก่อให้อิด บังเกิดความสงสัยและมั่นใจว่า ครั้งหนึ่งต้องมีเรื่องเกี่ยวแก่ความรักชู้สาวเกิดขึ้นในทัพเทวา และเรื่องนี้อาจเกิดขึ้นก่อนพงษ์พิษณุเทวันเกิด ทั้งก่อนการเข้ามาเกี่ยวข้องในทัพเทวาของคุณนายลำดวน ว่ายังไงจ๊ะแชล่มยังไม่ได้ตอบฉันเลย ชายหนุ่มกล่าวเตือน แม่แชล่มฝืนยิ้มแล้วก็อ้อมแอมตอบว่า ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ นอกจากเจ้าคุณพ่อของคุณนุท่านมีภรรยาสองคน ซึ่งคุณนุก็ทราบอยู่แล้วนี่คะ การมีภรรยาสองคนไม่ใช่เรื่องเจ้าชู้อะไรมากมายนี่จ๊ะ บางคนเขามีมากกว่าเจ้าคุณพ่อของฉันตั้งมากมายหลายคน ไม่เห็นมีใครเอามาเอ่ยอ้างอย่างเจ้าคุณพ่อ อิดพูดเป็นเชิงทักท้วง แม่แชล่มคงนิ่งอึ้งไม่ยอมปริปากพูดอะไรอีก นายอารันจึงพูดต่อไปคล้ายรำพึงกับตนเองว่า ฉันไม่อยากเชื่อว่าคนเจ้าชู้อย่างเจ้าคุณพ่อจะไม่รักใครอีก นอกจากคุณแม่และนาลำดวน เรื่องนี้ชแลมไม่ทราบค่ะ ท่านอาจจะรักผู้หญิงอื่นอีกก็ได้ ใครจะไปทราบจิตใจของท่านคะ ถึงมีคนทราบ คนรู้ คนคนนั้นก็คงไม่ยอมบอกฉัน แต่เขาพากันกลัวว่าฉันจะสร้างประวัติศาสตร์รักซ้ำรอย น่าแปลกที่ทุกคนได้พากันกลัว โดยไม่ยอมปริปากบอก ในเมื่อการบอกนั้นอาจจะทำให้ฉันเลี่ยงจากการกระทำที่ทุกคนกลัวได้ ดีกว่าที่จะพูดกันเปล่าๆว่ากลัว และเร่งรัดให้ฉันแต่งงานเสียกับคุณจันทร์ อิดพูดหน้าเคร่งเสียงขรึม ราวกับเรื่องที่เขากำลังพูดอยู่นี้ เกี่ยวข้องกับตัวเขาเองอย่างแท้จริง แชล่มคิดว่าการที่เกือบทุกคนอยากให้คุณนุแต่งงานกับคุณจันไปเสีย ก็เพื่อจะได้แลเห็นผู้ที่ตนจงรักภักดี มีความสุขอย่างสมบูรณ์ ข้อสำคัญ คุณนุก็รักคุณจันอยู่แล้วอย่างมากมาย คุณนุไม่ปรารถนาจะอยู่ใกล้ชิดตัวเธอหรอกหรือคะ แม่แชล่มกล่าวแก้ ทำไมฉันจะไม่ปรารถนา แต่คุณจันยังไม่พร้อมเลย เป็นต้นเหตุให้ทุกคนกลัว ฉันจะเหมือนเจ้าคุณพ่อ อิดพูดเสียงเยาะ และมองพี่เลี้ยงของพงษ์พิษณุด้วยสายตาที่บอกความหมายเช่นเดียวกับน้ำเสียง แม่แชล่มจึงถลายเหลือบแลไปทางอื่น ต่อจากนั้นเมื่ออิดรู้ว่า เขาไม่สามารถที่จะทำให้แม่แชล่มปริปากบอกอะไรได้ เขาก็เอ่ยอนุญาตให้หล่อนกลับไปพักผ่อน และพูดคลายน้อยใจว่า เมื่อแชล่มไม่อาจที่จะบอกอะไรฉันได้ ก็ไปพักผ่อนเสียเถอะ ขอโทษด้วยที่ฉันรบกวนเวลา คุณนุโกรธแชล่มหรือคะ แม่แชล่มถามคุณนุของหล่อนอย่างไม่สบายใจ เปล่า เรื่องอะไรฉันจะไปโกรธแชล่มผู้ที่รักฉันอย่างมากมาย ราวกับแม่รักลูก อิดประชดให้ ซึ่งเป็นเหตุให้ใบหน้าของสตรีมีอายุสลดลงและพึมพำพูดว่า แชล่มไม่อาจที่จะบอกอะไรคุณนุของแชล่มได้ค่ะ ในเมื่อแชล่มไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้น ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแชล่มนี่ คืนนั้นแม่แชล่มได้ออกจากห้องทำงานของพงษ์พิษณุปลอม กลับไปห้องพักของเธอด้วยจิตใจที่ขาดความสุข พร้อมกันนี้หล่อนก็ได้แอบรำพึงอยู่ในอกว่า ถึงคุณนุจะโกรธเกลียดยังไง ชแลมก็ไม่อาจที่จะปริปากบอกคุณนุได้ตามความปรารถนา เพราะชแลมไม่อยากเห็นคุณนุเศร้าสะเทือนใจ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น อย่างน้อยคุณนุ ก็อาจจะรู้สึกละอายต่อบาปที่ผู้ให้กำเนิดสร้างขึ้น ซึ่งคุณพริมเองท่านได้กำชับกำชาชแลมเป็นนักหนาสำหรับเรื่องนี้ โดยถือว่าขอให้เรื่องที่ได้ล่วงเลยไปแล้วนั้น ผ่านไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ส่วนอิฐ คืนนั้นเขาได้เต็มไปด้วยความกระวนกระวายใจ ใครจะได้รับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่เกี่ยวกับพญาพิทักษ์ภูเบศร ฉะนั้นเขาจึงได้สัญญากับตนเองว่า พรุ่งนี้ นอกจากจะเลียบเคียงถาม เรื่องที่เขาข้องใจนี้กับหลวงชำนาญนิตินัยแล้ว เขาจะต้องเข้าไปในห้องเก็บของให้ได้ ด้วยความอยากรู้นักว่า ภายในห้องนั้นได้เก็บอะไรไว้บ้าง และมีอะไรเป็นต้นเหตุในการเป็นลมของคุณพริมเทวัน บ้างหรือเปล่า ในเมื่อเขาสงสัยว่าทั้งคุณพริมและแม่แชล่ม อำพรางความจริงบางอย่างไว้ ไม่ให้เขาร่วงรู้ ก่อนที่ฉันจะพ้นจากการเป็นพงษ์พิษณุเทวัน ฉันก็ควรจะสืบสวนเรื่องนี้ให้กระจ่างว่า มีอะไรซุกซ่อนอยู่เบื้องหลัง อิดเฝ้าคิดคำนึงจนกว่าจะหลับไปในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่โทรศัพท์นัดหมายให้หลวงชำนาญนิตินัยมาพบเขาที่ทัพเทวาแล้ว อิดก็ได้เข้าไปพบคุณพริม และขอลูกกุญแจห้องเก็บของมาจากท่าน อันทำให้ท่านถามเขาอย่างสงสัยว่า หลานหนูจะเอากุญแจห้องเก็บของไปทำไมจ๊ะ ผมจะเปิดให้เด็กทำความสะอาดเสียทีครับ ต่อไปเวลาคุณอาพริมเข้าไปในนั้น อากาศจะได้ไม่อับจนเป็นลมไปอีก อีกข้อสำคัญ รูปเก่าๆของเจ้าคุณพ่อและคุณแม่ อยู่ในห้องนั้นไม่ใช่หรือครับ ผมอยากเห็นภาพเก่าๆของท่านเมื่อหนุ่มๆสาวๆ เพื่อระลึกถึงวันเวลาที่ผมยังเด็กอยู่ และมีเจ้าคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ใกล้ๆ อิดพูดเสียงอ่อนโยน คุณพริมจึงไม่อาจที่จะขัดใจได้ ในเมื่ออิดได้แสดงถึงความห่วงใยของเขาที่มีต่อท่าน และบอกถึงความระลึกถึงผู้ให้กำเนิดทั้งสอง สำหรับพงษ์พิษณุปลอม พอได้รับลูกกุญแจ เขาก็รีบเดินตัวปลิวไปยังห้องเก็บของ เมื่อถึงห้องนั้น เขาก็จัดแจงไขกุญแจ และเปิดประตูทั้งสองให้กว้างออก เพื่อให้แสงสว่างสาดเข้าไปในห้องนั้น ไม่ได้มืดทึบจนอากาศอับชื้นถ่ายเทไม่สะดวก ซึ่งจะทำให้คุณพิมพ์เป็นลม ของที่วางไว้ก็วางไว้เป็นหมวดหมู่ เป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นตู้ โต๊ะ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็ตาม อิฐได้เดินไปเปิดประตูหน้าต่างทางด้านซ้ายมือ แล้วก็เดินสำรวจไปรอบๆห้องนั้น ในที่สุด เขาก็ได้มาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าภาพต่างๆ ที่มีทั้งแขวนไว้และพิงอยู่เบื้องล่าง ภาพที่แขวนส่วนมากมักเป็นภาพของผู้ที่อยู่ในตระกูลเทวัน อิฐได้เดินมองภาพที่เรียงรายนั้นไปเรื่อยๆ แล้วและแล้ว เขาก็หยุดยืนดูผนังตึก ที่ถูกทำเป็นกรอบลึกกว่าส่วนอื่น อันมีม่านกำมะหยี่สีดำ ปิดบังอยู่ระหว่างกรอบนั้นอย่างน่าสนใจ จบบทที่ 33